คำเตือนผัก ห้า ชนิดห้ามกินดิบ กินผักมีประโยชน์มากมาย แต่มีผักบางชนิดที่ไม่ควรกินดิบ เพราะมีสารอันตรายซ่อนอยู่ หนึ่ง ถั่วงอกอาจมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อน เช่นเชื้อซาโมเนรา เชื้ออีโคไล เพราะการเพาะถั่วงอกต้องอาศัยความชื้นและอุณหภูมิ ซึ่งเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ถึงล้างก่อนทานก็อาจจะล้างออกได้ไม่หมด แต่แบคทีเรียเหล่านี้จะถูกทำลายได้หากผ่านความร้อนค่ะ สอง ผักตระกูลกะหล่ำ ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปี ผักกาดขาว บรอกโคลี คะน้า หรือหัวไชเท้า เพราะพืชเหล่านี้มีสารกรอยโตเจน ซึ่งจะไปขัดขวางการจับไอโอดีนของต่อมไทรอยด์ ทำให้เมื่อร่างกายได้รับไอโอดีนมากเกินไป จึงเป็นสาเหตุให้เกิดอาการคอพอกได้ค่ะ และยิ่งในผู้ที่มีความผิดปกติของไทรอยด์อยู่แล้วก็ยิ่งไม่ควรรับประทานค่ะ สาม หน่อไม้และมันต่างๆ เพราะมีสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายถึงขั้นเสียชีวิต แต่ทั้งหน่อไม้และมันต่างๆ หากนำไปต้มด้วยน้ำเดือดอย่างต่ำ สิบ นาที สารไซยาไนด์ก็จะสลายไปได้ค่ะ สี่ ถั่วฝักยาว มีหลายเมนูที่ใช้ถั่วฝักยาวดิบเป็นผักแกล้ม ซึ่งจะทำให้ท้องอืด และถั่วฝักยาวยังเป็นพืชที่สามารถดูดซึมยาฆ่าแมลงได้มากกว่าผักชนิดอื่น และจะใช้เวลาในการคายสารยาฆ่าแมลงถึง เจ็ด วัน จึงควรนำไปผ่านความร้อนก่อนทาน เพื่อให้ฤทธิ์ยาฆ่าแมลงหายไปค่ะ ห้า ผักขม เพราะมีกรดออกซาลิก ซึ่งจะเข้าไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมและธาตุเหล็กไปใช้ จึงควรทานผักขมสุก จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุได้ดีกว่าค่ะ การรับประทานผักก็ควรล้างให้สะอาดอย่างถูกวิธี และปรุงสุกก็จะปลอดภัยและดีต่อสุขภาพค่ะ ติดตามเอินเวย์สุขภาพดีทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์